สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงก็เข้าสวนทุเรียนครับ เข้ามาจะตัดแต่งลูกทุเรียน ลูกทุเรียนช่วงนี้ก็ เริ่มโตแล้วครับ เท่ากับไข่ไก่ได้แล้วครับ ก็ต้องตัดแต่งได้ หมอนทองถ้าเราไม่ตัดแต่งช่วงนี้ ลูกเขาก็จะร่วงไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ ร่วงไปเอง เราจะตัดแต่งตอนลูกโตเท่ากับ กระป๋องนมก็ได้ครับ แต่ว่าตัดแต่งช่วงนั้นก็จะลำบากหน่อยนึงครับ เพราะว่าลูกเริ่มโตแล้ว ลูกก็เริ่มจะโยงได้ครับ เท่ากับกระป๋องนมก็เริ่มจะโยงกันแล้วครับ เราก็ต้องตัดแต่งช่วงนี้ครับ จะง่ายฝ่าจะสะดวกฝ่า ครับ หมอนทองก็ต้องตัดแต่งประมาณ2หรือ3ครั้งครับ ฝ่า จะพอที่เหลือเอาไว้ได้ ก็มาชมการตัดแต่งลูกทุเรียนกันเลยครับ ว่าตัดแต่ง แบบไหนเอาไว้แบบไหนตัดทิ้งครับ มาชมกันเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับอุปกรณ์ สำหรับตัดแต่งลูกทุเรียนครับ ก็ใช้ใบมีดโกนครับ ใบมีดโกนแบบพับได้ ก็ใบละไม่กี่บาทครับ3 บาท 5 บาท แล้วก็มา เหน็บผ่าเหน็บปลายไม้ครับ ผ่าเหน็บปลายไม้เอาผ้าเทปพัน ก็ใช้เกี่ยว ลูกทุเรียนตัดแต่งลูกทุเรียน ต้องใช้ใบมีดคมๆครับ เวลา เกี่ยวดึงงวงทุเรียน ดึงเบาๆก็จะขาด ครับ ถ้าเราใช้ใบมีดปืนๆใบมีดไม่คม เราดึง งวงทุเรียน เขาจะไม่ขาดเขาก็จะฉีกมาทั้งกระปุกครับ ฉีกมาทั้งกระปุกพวงไหนที่มีหลายๆลูก ถ้าเราใช้มีดไม่คมดึงก็จะหลุดมาทั้งพวงครับ ก็จะฉีกมาทั้งพวง ก็ต้องใช้มีดคมๆครับแค่สะกิดที่งวงก็จะขาดลงมาครับ แค่สะกิดดึงเบาๆ ก็จะขาด นี่ครับลูกทุเรียนหมอนทองครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วครับก็ ลูกเท่ากับไข่ไก่ครับ ก็ต้องตัดแต่งครับ อันนี้ ต้องตัดแต่งครับช่วงนี้พวงนี้ครับ เพราะว่า ติดเยอะเกินไปครับ ก็ใช้กรรไกรครับกรรไกรคีบตัดแต่ง อันไหนต่ำๆเราก็ใช้กรรไกรครับ อันไหนสูงๆเราก็ใช้มีดครับ ใบมีดโกนมัดกับไม้ครับ ตัดแต่งเราก็เหลือไว้ ก็ตัดแต่งอีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงพวงนี้ ก็ต้องเอาไว้ โตอีกหน่อยก็ตัดแต่งอีกทีครับ อีกครั้งหนึ่ง อย่างพวงนี้3ลูก3ลูกเราก็ไว้2ลูกพอครับ เพราะกิ่งนี้ก็ติดเยอะครับ เราก็คีบลูกไม่สวยไม่สวยงองอ ลูกไม่สวยออกครับ เราก็เหลือไว้ลูกสวยๆครับ หมอนทอง ถ้าเราตัดแต่งเอาไว้เป็น พวง พวงละ2ลูก3ลูกลูกก็จะสวยครับ หมอนทองต้องไว้เป็นพวงครับ คือ2ลูกคู่3ลูกครับ2ลูกคู่หรือ3ลูกลูกก็จะสวยครับ ถ้าเราไว้เดียวๆลูกก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ หมอนทองต้องไว้ลูกคู่ครับ ลูกคู่ลูกก็จะสวยโตเร็วครับ อย่างอันนี้อย่างพวงนี้ เราก็ คีบไม่สวยไม่สวยทิ้งครับ ไม่สวยทิ้งครับ ลูกไหนงองอ ไม่สวยแล้วก็ขีบทิ้ง เราใช้มีดคมๆแค่ดึงเบาๆเขาก็ขาดครับ แค่สะกิด นิดๆเขาก็ขาด ถ้ามีดไม่คมก็จะดึงก็จะหลุดมาทั้งยวงครับ หลุดมาทั้งพวง เอาไว้ท่านี้ก็เยอะครับเอาไว้แบบนี้ก็เยอะ แต่เราจะต้องตัดแต่งอีกครั้งหนึ่งครับ แต่งอีกครั้งหนึ่ง ตอนลูกโต กว่านี้หน่อยหนึ่งเราก็ต้องมาตัดแต่งอีกครั้งหนึ่งครับ ครับสำหรับคลิปตัดแต่งลูกทุเรียนหมอนทองคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าครับที่เข้ามารับชมช่องของลุงทำ channel ขอบคุณมากครับที่เข้ามากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิป ต่อๆไป ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ